สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับนะคะนะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยใครเข้ามาแล้วนะฝากสด subscribe กระดิ่งกิ้งกังกันด้วยความจริงใ,ใจที่เขาคนนั้นอยากบอกกับคุณมากที่สุดนะคะความจริงใ,ใจที่เขาคนนั้นอยากบอกกับคุณมากที่สุดสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะที่มีใจรักการดูดวงดูแลนดอมดูผีอากาศนะคะทุกคนเข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะวันนี้วันดีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงปังๆค่ะความจริงในใจคะ่ะสวัสดีคะ่ะที่เขาอยากบอกคุณนะคะมากที่สุดนะคะในตอนนี้นะคะนันดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ให้ใช้สำหรับดีนะลื่นดีอะถนัดมือดีอะเป็นการแรนดอมนะคะมันการแรนดอมเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะทุกคนอย่ามาซีเรียสอยา่าไปซีเรียสกับมันนะคะเพราะเราเราะไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมชีวิตเราก็ไม่ต้องมีความทุกข์ถูกต้องปะเราก็จะมีความสุขกับการดูแรนดอมดูพิกอากาศโอเคขอเลขตรงตรงถูโอเคค่ะ มาจ้ะนะคะมามาควนแชร์ไปค่ะนะคะแชร์ให้ด้วยถ้าแชร์ก็ขอบคุณเนาะสับไพ่แล้วความจริงในใจโอ้โหเด้อเฮมิดขึ้นจ้าไพ่ใบแรกจ้าความจริงในใจที่จะบอกเหงาหรือเกินนะคะเหมือนตัวเขาเองเหมือนตัวเขาเองอเหงาเนาะคนนี้ขยับขึ้นนิดหนึ่งเนาะเป็นการพะอ่าเล่าเรื่องไพ่ไปแล้วก็คุยกันไปด้วยเนาะอ๋อนะคะเด้อเฮมิดคือเป็นไพ่ที่เป็นเหมือนแบบ เขาค่อนข้างที่ม,งงม,มีความเยี่ยมเหงาเขาซึมมีความเรียกว่าอะไรอะเก้าไพ่ใบที่เก้าเนี่ยให้หนึ่งตัวแล้วกันอ่ะเดอะเฮอร์มิหรือสีนักพจน์นักบวชถ้าเปรียบเสมือนก็เป็นนักบวชบ้านนะคะอยู่ตามชนบทอ่าคนนี้นะอยู่ในที่สถานที่โล่งนักพจนนี่ก็แปลว่านิ่งสงบ อยู่ในถ้าอยู่ในอากาศที่หนาวชื้นอยู่ในที่สถานที่โล่งๆหรือเก็บเย็บเก็บ,กบ,กบงำในห้องสี่เหลี่ยมแต่โล่งนะตัวเขาเหมือนมีอารมณ์ความเก็บกดความรู้สึกต้องการนะคะที่อยากจะพูดมีไฟดวงหนึ่งก็คือตะเกียงโคมไฟที่เป็นดาวเดอะสตาร์นี่แหละคะ่ะแล้วก็มีไม้เท้าก็คือยันค้ำไว้นั่นหมายความว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วเหงามากๆอืมเหงาแล้วก็เบื่อกับสิ่งรอบข้างบางครั้งก็เบื่อไปเองคนนี้นะมีความเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็นเองบอกได้เลยว่าเขาอะค่อนข้างที่จะเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ผ่านมาเยอะมากแต่เขาอะเพียงแค่ตัวเขาไม่ได้พูดหรือฟังดีๆนะไม่ได้อธิบายให้กับคุณได้รับทราบ สถานที่โล่งๆเนินๆกว้างๆแบบเนี้ยเขาก็คุณอ่ะจะไกลจากกันก็ได้ต่างแดน,นก็ได้นะคะอ่าเขาก็คุณนะอยู่ห่างกันแต่ใจที่มันมีความสัมพันธ์กันและเขาเป็นคนที่มีอีโก้และมีคมแผงค่อนข้างหนามีตำแหน่งหน้าที่มีวัยวุฒิที่ค่อนข้างสูงบางครั้งก็แก่กว่าคุณก็ได้นะคนคนนี้นะ หรือจะเด็กกว่าขนนิดหน่อยก็บาลานกันแล้นะคะเด็กกว่าก็จะมีนิสยัยโตโตนิดนึงเนี่ยผนนี้นะเอาแต่ใจไหมใช่เอาแต่ใจความเอาแต่ใจของเขานะจะเป็นคนที่นิ่งเงียบสงบสยบทุกปัญหาเขาไม่ค่อยจะแสดงความร่าเริงสดใสให้กับใครได้รับทราบหรอกพอช่วงนี้ความในใจของเขาหรือสิ่งที่เขาได้รับมันค่อนข้างเยอะ บอกได้เลยว่าเขาได้รับปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะเขาได้รับปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมคะมันก็มีอะไรที่มันเก็บกดเก็บเงียบความรู้สึกที่มันอยู่ในใจของเขาอะ่ะโอ้อย่าที่จะภาณาอย่าที่จะพูดอยาที่จะอธิบายให้ให้กับคุณได้รับทราบฟังแต่ว่ามันก็เหมือนแบบจึงนึงติดไว้อะไรแบบเนี้ยนี่คือตัวเขานะอืมเก็บเงียบเก็บงาความรู้สึกนะไพ่เนี่ยสับแล้วนะแล้วก็เกลีย ให้เห็นเรียบร้อยแล้วนะเออนะคะสับเรียบร้อยแล้วทุกคนถ้าใครที่ดูตั้งแต่ต้นรายการ The Hermit คือฤาษีนักพจนักบวชหรือนักอ่าเขาเอะไรอะคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบถ้าถามว่าเขาใจร้อนไหมใจร้อนเนี่ยไงไพ่ประกบไพ่ดาบทัดลมเมธเออขอไพ่กุมเมธถ,ถุนตุนนะคะก็จะเป็นคนที่ทัดลมใจร้อนอ่า ถ้าลมใจร้อนคิดเยอะอคิดไม่ตกนะคะหลายเรื่องเหมือนกันคิดอยู่หลายเรื่องคิดอยู่ว่าจะต้องทํายังไงอจะต้องเป็นยังไงนะคะหนะ้าบทบาทหน้าที่หรือความสําคัญที่มันเป็นอยู่ณนะนะปัจจุบันเนี่ยเหมือนตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างอะคือเขาเรียกว่าอะไรอะต้องทําหรือพูดอะไรออกไปไม่ได้อะ่ะมันมีความจริงบางอย่างที่เขาอยากจะพูดให้คุณฟังจัง แต่ไม่เป็นไรถ้าคุณจะเข้าใจผิดเขาก็เข้าใจผิดไปก่อนนะเขาขอเคลียร์งานหรือทํางานตรงเนี้ยของเขาให้เออรับเรื่อนไปก่อนเพราะตัวเขาอะต้องบอกก่อนว่าอยู่กับคนเยอะอยู่กับผู้ใหญ่เยอะและอยู่กับสังคมที่มันกว้างๆเยอะมาฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาจะอยู่กับผู้ใหญ่อะมันก็ต้องมีการวางตัวคีปลุก เป็นผู้ใหญ่โตกับเขาถ้าเป็นลูกน้องเขาก็เป็นลูกน้องชั้นดีถ้าเป็นเจ้านายก็เป็นเจ้านายชั้นเลิศเขาอ,อกเข้าใจเขาถึงได้ง่ายพูดเวลาเขามีคนคอนแทคหรือพูดอะไรสื่อสารเขาจะเป็นคนที่เข้าใจง่ายแต่เขาก็มีอารมณ์ความเป็นที่เอาตัวใจตัวเองเหมือนกันโดยเฉพาะการเอาตัวใจตัวเองกับคุณจะเรียกร้องความสนใจเก่งมากคนคนนี้นะบอกไว้ก่อนนะจะเป็นคนคน่อนข้างที่จะเรียกร้องความสนใจแล้วก็ ไม่เซตของเขาอ่ะไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่เซตแย่นะ mm. เขาก็เป็นคนที่ไม่เซตดีแต่ต้องบอกก่อนว่าเขาเจอปัญหามันมาเยอะฉะนั้นการที่เขาเจอปัญหาเยอะมันก็ไม่แปลกค่ะที่เขาจะนําปัญหาหรืออุปสรรคตรงนี้มาเป็นข้อคิดในการดําเนินการในการดําเนินชีวิตหรือแม้กระทั่งไม่ได้คิดว่าอุปสรรคหรือปัญหานะมันจะทําให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่มีความสุขกับตัวเขาเองฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเออมีความสุขนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นคนที่ปล่อยวางวางเฉยได้ในบางเรื่องนะคะในบางเรื่องแต่สิ่งที่เขาแบบอยู่ในใจติดติต้งอยู่ในใจคือชาออริออตก็คือ,อการเดินทางการเดินทางการอยากพบนะคะดีชาริออตไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่7นะคะไพ่ย,ยี่สมันจะมีไพ่สองชุดใช่ไหมไพ่ยียย่สบใบกับไพ่ธาตุนะคะไพ่ธาตุก็จะมีธาตุลมธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟนะคะที่เห็นมีธาตุเดียว น,น,นะคะไล่ไปเรื่อยๆเนาะอ่ะไพ่ชะดีออะคือไพ่เดินทางค่ะนะคะถ้าคนบางคนนับถือสายมูเนี่ยถ้าเขาับถือสายมูก็เกี่ยวกับพยาน,นาคนะคะเกี่ยวกับรถกับลานะคะเออนะคะเขาเชื่อเรื่องสายมูเขาเชื่อเรื่องโชคลางเออเชื่อตัวเรื่องตัวเลขนะคะโอ้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหรอ <laughs> ไปแล้วอะ่ะเออเลยแบบเนี้ย คือเขาเชื่อนะคะเรื่องแล้วเขาก็เป็นอัศวินนะเขาเป็นอัศวินที่สามารถที่จะครองใจใครหลายๆคนมากแต่เขาไม่ไม่อยากที่จะมีคนเยอะหรือไม่อยากที่จะมีเข้ามาคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะเพราะเขารู้สึกว่าถึงความวุ่นวายเยอะมากต่อไน้เลยว่าเขาไม่ได้ต้องการคนที่จะมาเข้าใจเขาหรือว่าอะไรเขาต้องการคนที่อยู่ข้างๆเขาจริงๆก็คือการเข้าใจ คือการเข้าใจเขาไม่ได้เรียกร้องคนอื่นเขาเรียกร้องคุณนะคะการเรียกร้องของเขาก็คือการเงียบสยบทุกปัญหาจนทําให้คุณหงุดหงิดและลาคาญกับพฤติกรรมหรือนิสัยบางนิสัยของเขาอะไรแบบเนี้ยคุณคุณนิ่งคุณเฉยคุณคุณค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่ได้มีอะไรที่คือคุณมองว่าเออ มันก็เป็นความน่าเบื่อเหมือนกันเนาะกับการครบกับคนอะไรแบบเนี้ยอืมแต่ความจริงในใจก็คือชาเลอออดเกิดขึ้นแบบนี้คือเขาอยากมาพบคุณน่นแนละแต่ปากหนักปากแข็งเนาะแล้วก็ทํางานชาเลอออดคือทหารตํารวจข้ราราชการในองค์กรใหญ่ติดเจ้านายติดเวนหลายๆอย่างแล้วบวกกับเป็นอินดี้นะความเป็นตัวของตัวเองสูงด้วยใครไม่สามารถคอนโทรลได้จ้านะคะเออ ใครไม่สามารถคอนโทรลได้นะคะฉะนั้นถ้าคอนโทรลเนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยไปกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่คิดสระตะอืมแล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะการที่เป็นตัวของตัวเองไม่ใช่ว่าจะไม่ดีหรือแย่ไปเลยแต่การที่เขาเป็นตัวของตัวเองก็มันก็แปลว่าตัวเขาอะทําอะไรแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีอ่าไม่มีเป้าหมายนะมีเป้าหมายแต่เขาก็จะไม่ฟังคนที่ไม่ได้เก่งกว่าเขาเขาจะฟังเฉพาะคนที่เก่งกว่าเขาจ้านะคะฉะนั้นแน่นอนะคะ่ะคนที่เก่งกว่าเขาเขาจะยกย่องเชิดชูหรือฟังคนอื่นนอกจากคุณนะคะไพ่มันบอกเลยว่ารวมไปถึงการทำงานด้วยใช่ไหมการทำงานช่วงนี้ก็เป็น King of c u p นะคะ King of c u p ก็หมายความว่าเขาทำงานโดดเด่นมากเจ้านายเอ่อ รักและเมตตาโยนงานมาทีเดียวเลยตุ้มเนี่ยเขาโยนงานมาให้นะเขาโยงงานมาให้แล้วก็ทํางานเออเพื่อแลกกับเงินใช่ป่ะรับผิดชอบเยอะฉะนั้นก็ไม่แปกหรอกค่ะที่เขาจะไม่ได้เจอคุณหรือเขาจะไม่ได้คอนแทคก,กับคุณอยู่เรื่อยๆแล้วบวกกับม่ใส่ใจคอที่เป็นในพาร์ทที่เฮ้ โลกส่วนตัวเยอะบางทีเยอะเกินไปเข้าถึงยากกำแพงหนาเตอะอันนี้คือตัวเขาแต่จริงๆแล้วในใจเขาคุ้นคิดอยู่หลายสิ่งหลายอย่างคุณคิดคิดถึงคุณนะคะเข้าใจในพาที่คุณเป็นนะคะแล้วก็พยายามที่จะทำให้มันเกิดเขาเรียกว่าอะไรความสุขทั้งทั้นที่เขาก็ไม่เคยที่จะเป็นอย่างนี้เลยตัวเขาเองนะตัวเขาเป็นคนที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไม่ชอบอธิบายอะไรแบบเนี้ให้ใครฟังเพราะเขารู้สึกว่าเขาจะเหนื่อยกับการอธิบายหรือพูดก็ถึงที่บอกคุณถึงได้รำคาญไงเออทาตัวเหมือนแบบคงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยเออคุณก็จะคุณก็มีโมเมนต์พาที่มันเป็นเหมือนแบบเออทําตัวงี่เง่าเนาะทำไมต้องเป็นอย่างนี้เนาะทำไมไม่โตสักทีแต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเขาก็เปลืงแหนก็มีกําแพงสร้างไว้นั่นแหละบังไว้เออไม่ให้เห็นไม่เห็นไม่เห็นว่า จริงๆแล้วเขาเป็นยังไงกันแน่นะคะเขาก็แค่ประคับประคองความรู้สึกแบบเนี้ไว้คือประคับประคองคุณไว้อยากให้มันดีขึ้นอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อด้วยกันได้เออนะคะความอิสระความชัดเจนในใจหรือสิ่งที่มันเป็นหรือสิ่งที่เติมเต,มต,มต,มต็มกันละกันนะคะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กันแหละแต่ก็มีแค่กำแพงหนาๆบ้างนะคะระยะทางกับการทำงานนะคะ พูดถามอะไรไม่ตอบหรอกก็จะเหมือนแบบถ้าจะตอบจริงๆก็ต้องให้เหมือนแอเหมือนเขารู้สึกสบายใจเขารู้สึกโอเคหรือชัดเจนรู้สึกว่าปลอดภยัยถ้วยก็คือมอบความรักค่ะนะคะธาตุน้ำมีนกรกรพิจิกนะคะชาวราศีมีนกรกรพิจิกแล้วก็ดาวอังค์ดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะเป็นนักขายนักเจรจาค่ะนะคะ ค้าขายดีมีกําไรเป็นคนที่มีเจรจาเป็นคนที่พูดจาดีแล้วก็คุณเป็นคนที่เข้าใจอ่ะในมทบาทหลายๆอย่างนั่นแหละคะ่ะรวมไปถึงพาร์ทถึงคุณด้วยถ้าไม่เขาถึงแบบว่าเอออยากที่จะเจอคุณอยากที่จะดิวหรือจอยกับคุณเพราะคุณน่ารักค่ะคุณสดใสมากๆคุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวคุณอะ่ะจะมีอะไรที่มันไม่ดีกับตัวเองคุณเป็นคน คุณเป็นคนดีมากในใสายตาเขาแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่เออเขารู้นะว่าใครลักเขาหรือไม่รักเขานะคะหัวใจที่มันเร่งรีบเนี่ยอยากที่จะมาอืมอยากที่จะมาจังเลยแล้วคอยนะคะพบเจอเห็นมหมหกดาบไหมคือต้องได้เป็นครอบครัวก,กันแน่ๆนะคะเออจะเลนดอมนี่นะความจริงในใจที่เขาอยากบอกคือเขาก็ แอบมองคุณไว้เหมือนกันเออเข้าใจคุณเหมือนกันเข้าใจในพาร์ทที่คุณเป็นคนที่รับปัญหาไว้นะคะแต่มันก็มีบางมุมที่บางทีก็ไม่เข้าใจกันในบางเรื่องที่ไม่เข้าใจอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นความรักที่ค่อยๆเป็นค่อยไปนะค่อยเป็นค่อยไปนะค่อยๆกระเทิบกระเทิบไป นะคะอีกคนหนึ่งก็ค่อยๆไปอีกคนหนึ่งก็ก้าวดังก้าวแรงเหลือเกิบางทีเขารู้นะว่าคุณอ่ะก็แกล้งเขาทําให้เขาคิดถึงบ้างอะไรบ้างแต่บอกได้เลยว่าช่วงเนี้ยค่ะแม้แต่กระทั่งจะแต่งหน้าทํางานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่มียังไม่กล้าที่จะทาอะไรเลยสดิกตัวไม่ได้งานมันเยอะลัดตัวไปหมดอ่ะเนี่ยเนี่ยคือตัวเขานะคะนี่คือตัวเขาจากแรนดอมนี้แล้วก็เนี่ยเออไนท์ nice นะคะไนท์ nice. ก็คือการทํางานของเขาเนะี่ยเป็นในรูปแบบแบบบางทีก็เป็นรูทีนบางทีก็เป็นพาร์ทไทม์หรือเอ่อวันสต็อปเซอร์วก็คือตัดจบทีเดียวตรงนั้นเลยฉะนั้น OT มันก็เยอะนะคะหรือสิ่งที่เขาทําอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนว่าเขาอะกํากลังที่จะทำให้ครอบครัวหรือ วางรากฐานไว้กับคุณด้วยนะคะแต่เพียงแค่ไม่ได้พูดคนเราบางทีไม่ได้พูดเนาะก็ไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะก็ไม่ได้แปลว่าเขาเขาจะไม่ได้รู้สึกอะไรเขารู้ซึ้ทุกทุกอย่างแหละบางทีก็เขาเขเขาไปอ่านคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างาจากคนอื่นคอมเมนต์แต่เขาก็เหมือนแบบโอเคในเมื่อเดี๋ยวมันผ่านได้ทุกอย่างมันก็จะผ่านได้เนี่ยมันเป็นความคิด ที่ดีมากๆนะคะสําหรับตัวคุณกับตัวเขาเป็นผู้ใหญ่แต่เอาตัวใจนะคนนี้นะบอกได้เลยความจริงในใจคือเขาต้องการกําลังใจนะคะที่เคยได้รับจากคุณต้องการกําลังใจเร่งด่วนที่เคยได้รับจากคุณอยากที่จะมาหาคุณอยากที่จะมาเสิร์ฟค,ค,ความรักให้กับคุณอยากที่จะมอบความรักให้กับคุณอยากที่จะปล่อยวางอยากที่จะวางเฉยหรืออยากที่จะทําอะไรให้มันมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากกว่านี้นะคะหลายๆ ลายอย่างที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันเป็นนะคะมันมีพ้าแห่งความเป็นจริงพ้าแห่งความสุขพ้าแห่งคือมันสิ่งที่มันจะได้สวยงามมากๆนะคะเขาจะหยิบจะจับจะทําอะไรเงี้ยเขาก็นึกถึงนะคะนึกถึงในมุมที่เออเขาอ่ะผ่านตรงนี้มาไม่ได้นะถ้าเขาไม่มีคุณถูกต้องไหมถ้าเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาจะผ่าน ช่วงจุดนี้ไม่ได้เพราะคุณเป็นคนที่มีน้ำใจเหลือเกินส่งมอบความสุขให้เขาได้เยอะเหลือเกินคุณเป็นคนใจดีมีน้ำใจมองอีกมุมหนึ่งของเขาเห็นคุณเห็นถึงความรู้สึกจริงๆของเขาคุณเข้าใจเขาคุณไม่ได้แบบเหมือนแบบเอออยากจะได้เพียงแค่รูปร่างหน้าตาเงินทองหรือว่าอะไรเงี้ย คุณเข้าใจเขาคุณเป็นผู้ให้ฉะนั้นแน่นอนค่ะความจริงใจคือเขาอยากขอบคุณเอออยากพูดอยากขอบคุณให้ดังๆอยากให้รู้ว่าเขานะ่ะรับทราบแล้วนะรับรู้แล้วนะอืมและเขาอ่ะก็จะเปลี่ยนเมนูหรือว่าอะไรเงี้ยออยากให้ไปทําอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบมีความสุขร่วมกันนั่นแหละคะ่ะแล้วความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเขาน่ะถึงแม้เขาจะเป็นอย่างนี้นะเขาก็แฟมลี่นะเขาก็ลีครอบครัวนะเขาก็เขาก็เอ็นดูนะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนสนใจหรือใส่ใจรายละเอียดนะไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้รักคนในครอบครัวเลยแต่เขาอาจจะเหมือนทําตัวมันเด็กไหมหรือยังไม่โตมากอะไรประมาณเนี้ยคุณก็จะรู้สึกปวดหัวและเหนื่อยใจนิดนึงมันเป็นเรื่องปกติแหละค่ะนะคะยิ่งไปอยู่ในแท็กทีมที่มันเป็นทีมงานที่มันเหมือนกันหรือคนที่มันเหมือนกันเนี่ยหกไปกันใหญ่เลย บอกได้เลยว่าความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตรงเนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คนสองคนกําลังเปิดใจคนสองคนกําลังมีใจหรือคนอีกคนหนึ่งมีความจริงที่ซ่อนไว้ในใจที่ไม่ได้อยากจะบอกเปิดเผยให้กับคุณได้รับทราบอย่างแน่นอนเพราะเขารู้ตัวดีนะคะว่าสิ่งที่มันเป็นหรือสิ่งที่เจออยู่คือสิ่งที่รอคอยนะคะมาจ มาตลอดนั่นแหละคะ่ะแต่ก็ขอเวลานิดนึงอ่าขอเวลานิดนึงว่าเฮ้ยคือเขาเน่ะเป็นคนที่เหมือนเออเฮ้ยเจอปัญหาไหมกับเรื่องความรักมาอนะเขาไม่อยากที่จะให้มันเป็นทาวเวอร์เหมือนเดิมแล้วเขาอยากที่จะให้มีความสุกขกว่าเดิมนะคะถ้าเป็นเป็นทาวเวอร์แบบที่ผ่านมาเหมือนเดิมอะความสุขอ่ะแล้วความสุขมันอยู่ที่ไหนละ่ะความสุขมันก็ไม่ได้มีชัดเจนนี่ถ้าปลอมมาใส่กันหรือชอบเพียงแค่หน้าตาอย่ามาดีกว่าอะไรแบบเนี้ย เขาต้องการคนที่เข้าใจจริงๆแล้วก็เป็นคนที่จะตรงก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่ทํางานเก่งอะนะคะนั่นแหละแค่นั้นอะมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วคะอืมเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการแต่ความจริงที่เขาอยากจะพูดมากเลยอยากลาพักร้อนจังเลยอยากทิ้งเจ้านายแหละ <laughs> อยากลาพักร้อนอยากทิ้งเจ้านายไปเลยอยากให้วางไว้ตรงนั้นแหละ เออฉันจะมาหาแฟนฉันแล้วนะฉันรู้สึกญหงุดหงิดใจแล้วนะฉันรู้สึกว่าแฟนฉันงอนมาฉันมากเลยฉันจะต้องทํำยังไงเออฉันต้องทํำยังไงไหนบอกนะคะไพ่เล่าเรื่องไป justice คือคนตรงตรงระหว่างคุณกับเขานะตรงกันทั้งคู่คะ่ะร้อนทั้งคู่คะ่ะนะคะแล้วก็เมซิเชียนดาวพุธนะคะเจรจาค้าขายต่างประเทศต่างแดนทําได้นะคะในอาศัายอาชีพของคุณนะทําได้เลยบูชาพุชเนตยิ่งดีค่ะนะคะจะทําให้คุณเหมือนเสริม ให,ให้คุณมีโชคอ่าเสอร์ไม่คุณมีโชคแล้วก็มีหลายๆอย่างเหมือนกันเอาจริงๆอ่ะทั้งคุณกับเขา่าชอบในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบโชคลาภเหมือนกันเนี่ย <laughs> วันนี้มันเป็นวันโชคลาภใช่ไหมเออนะคะเนาะเอ,อ่อการที่เขาการที่เขาอ่ะเป็นเป็น,เป,นเป็นเหมือนแบบลักษณะผู้ใหญ่ใช่ไหมก็จะทําให้เขารู้สึกว่าเขาตึงนิดนึงนะคะเขาตึงนิดนึงเขารู้สึกไม่ได้รีแลก เหมือนที่ก่อนๆที่คุณเคยเจอมาแต่ว่าเขาเป็นเอนะ็มเปอเรอร์เนาะเขาก็เหมือนต้องต้องดูแลคนเยอะนะคะดูแลครอบครัวดูแลคนเยอะหรือเป็นตกสภาวะที่นั่งลําบากหรือเป็นคนที่ต้องดูแลเจ้านายนะคะแล้วจริงๆอ่บ,บางทีเขาอยากจะพูดมากๆเลยในมุมที่เขาอยากพูดแต่บางทีเขาบ่ามีโอกาสค่ะหรือไม่มีโอกาสไี้ได้พูดได้อธิบายตีเอ็มเปอเรอร์เป็นไพ่สังฆราชค่ะนะคะต้องนิ่งจะดีที่สุดในช่วงนี้นะ นะคะอย่าฟาดอย่าฟันอย่าเป็นงวงเป็นงานะคะแล้วความที่คุณถามว่าเออคุณจะได้อันนี้ไหมหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาไหมมันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาตัว,ตวคุณเพราะคุณมีเทวดาคุ้มครองดีสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้เลยว่าที่ทุกคนต้องเข้าใจเลยว,ว่าคุณมีเทวดาคุ้มครองดีคุณเป็นคนจิตใจดีฉะนะแน่นอนคะ่ะคนที่จิตใจดีมักจะเจอสิ่งดีๆตอบแทนอยู่เสมอนะ คูเนี่ยได้รับโชคได้รับลาบนะคะแล้วก็ได้รับเหรียญเห็นไหมเขาอยากจะหยิบยื่นเงินให้กับคุณเขาแน่นอนถ้าให้ไบนี้มันเป็นการหยิบยื่นความรักความหวังดีให้กับคนนะคะฉะนั้นแน่นอนอะไรที่มันเป็นที่มันเป็นความหวังดีหรืออะไรที่มันทําให้ให้คุณกับเขาอ่ะดีขึ้นก็ต้องเก็บเกี่ยวรักษากันไว้เนาะ เพราะว่าน้อยนะคนเราจะมาเจอกันมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมมันก็ต้องถูกสร้างขึ้นมาให้อยู่ด้วยกันให้เจอกันให้จอยกันอยู่แล้วอะ่ะเออนะคะอารมณ์ร้อนกันทั้งคู่ใจร้อนกันทั้งคู่ถ้าอยู่ด้วยกันก็มีบันเทิงอะ่ะนะคะคุณก็ไม่คนพูดตรงนะเขาก็พูดตรงแต่จะตรงแค่บางเรื่องนะของเขาอะ่ะ เขาจะตรงแค่บางเรื่องแล้วเขาก็จะฟังแค่บางเรื่องแค่นั้นเองความจริงในใจที่เขาอยากบอกคุณก็คือเขาก็อยากให้คุณปรับตัวเหมือนกันไม่ใช่จะเขาจะเป็นคนปรับคุณอย่างเดียวแม่ค่ะอืมไม่ให้ใครแล้วก็เหมือนแบบอยากปรับตัวเขาหาคุณเขาคุณก็อยากปรับตัวให้คือไม่อยากให้ใครเอาง่ายๆสรุปเลยนะเขาไม่อยากให้ใครเขาหาคุณนะจริงๆเพราะคุณเป็นคนที่มีดวงเด่นมากนะคะเป็นคนที่มีแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่มี energy ดีมากอ่ะเออแล้วเขารู้อะเขาก็ส่องคุณอยู่ตลอดเขารู้ว่าตัวคุณอะจริงจริงอะถ้าปล่อยไปคุณก็จะเจอคนโอ,อ้ยเยอะไม่ได้เจอแค่เขาอย่างเดียวแต่คุณก็ไม่ไปคุณขี้เกียจคุณเป็นควีนนะเป็น queen ในใจเขามากเขาเรียกร้องความสนใจเก่งอะไรเก่งมากๆคนเนี้ยเขาต้องการความสนใจเขาต้องการการดูแลเขาต้องการคนที่เข้าใจและัพพ p o r t เขาได้จริงนะคะ ความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้มันก็เป็นความรู้สึกอีกพาร์ทหนึ่งที่เขาที่ที่เขาอยากที่จะแสดงหรือพูดที่คุณได้ฟังมากตอนนี้ความเป็นตัวของตัวเองของคุณค่อนข้างสูงมากเหมือนกันนะคะแล้วก็ใช้ใจในการดูแลการนิ่งซีโยป,ปัญหาทุกอย่างของเขาและคุณนะคะคนเราถ้าจะมาอยู่ด้วยกันต้องไปได้วยกันได้ นะคะไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรแล้วก็เชื่อว่าคุณกับเขาก็จะผ่านไปได้เช่นกันไม่ว่าจะเจอเรื่องปัญหารดรามา่าหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะมีคนบางคนหรือมีกลุ่มบางกลุ่มนะคะอยากที่จะให้คุณกับเขาเลิกกันแต่มันก็ไม่เลิอกอ่ะมันก็เป็นดวงที่ต้องอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเดือมูลคือความหม่นหมองใจมันผ่านพ้นไปแล้วความหม่นหมองใจมันมีแต่จะทํายังไงอะ่ะกอบกู้แล้วก็กลับมาชอบมารักกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยทิ้งผ่านไปอะไรที่มันลอยไปได้ก็ให้มันลอยไปพัดออกไปนะคะแล้วก็มันก็จะมีความสุขอย่างสิ่งที่เป็นนี้พลังงานเป็นพลังงานความโชคดีของคนเขาใช้วิจรารณญาณใน,นการรับชมรับฟังนะความจริงในใจคือเขากินใจกับคุณมากอล้วอยู่แล้วแหละตอนเนี้เขาต้องการพบเจออีกหนึ่งครั้งหรืออีกหนึ่งรอบเพื่อที่ใช้ใเขาปลดปล่อยความรู้สึกที่ดี เกิดขึ้นค่ะวันนี้พี่ก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้เฮงเฮปังๆโชคดีจ้าบ๊ายบายค่ะ